อัตราเงินเฟ้อนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้กำหนดไว้ที่ 3% ต่อปีนะครับนั่นมันหมายความว่านะครับในแต่ละปีนะครับค่าเงินของเราจะด้อยค่าลงมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับย้อนกลับไปในอดีตนะครับเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับเราสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ในชามละ 10 บาทนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ชามละ 30-40 บาทนั่นเองนั่นหมายความว่าเงินของเรามันจะด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นนะครับการเก็บเงินไว้อยู่กับตัวหรือว่าฝากไว้ธนาคารเพื่อกินดอกเบี้ยเพียงแค่ 0. กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นอาจจะไม่ใช่ทางออกอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีการบริหารจัดการส่วนตัวของผมนะครับที่จะเอาชนะอัตราเงินเฟ้อต่อปีนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับผมตั้ม 1988 Channel นะครับกลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วเช่นเคยทุกวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์เวลาดีเที่ยงตรงนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพ้อ เอ้ยไม่ใช่นะครับผมเราเพิ่งมาเจอกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมกด Subscribe นั่นเองนะครับก็เลยต้องเตือนกันก่อนนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา Are you ready? Let's go. วันนี้ก็เป็นวันสบายๆอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับในหัวข้อนะครับการเอาชนะอัตราเงินเฟ้อนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้ก็ท้องฟ้าก็กำลังครึ้มนะครับฝนก็กำลังจะตกนะครับเพราะว่าพายุฤดูร้อนกำลังจะเข้านั่นเองนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยนะครับในช่วงนี้นะครับบวกกับสภาวะโควิด -19 กำลังระบาดด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมฝากดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับในยุคปัจจุบันอันนี้ข้าวยากหมากแพงนะครับเงินของเราก็จะด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเราซื้อของในปริมาณเท่าเดิมนะครับแต่จะต้องจ่ายเงินมากขึ้นนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ตัวแต่สำหรับคนที่รู้ตัวก็จะมีวิธีการบริหารจัดการนะครับเพื่อที่จะเอาชนะเงินเฟ้อนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการเอาชนะเงินเฟ้อของผมนั่นครับผมจะไม่เอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารเด็ดขาดและผมก็จะไม่เอาเงินมาเก็บไว้กับตัวไว้นานๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการเก็บเงินนะครับผมได้ยินมามากเหลือเกินนะครับว่าหลายๆคนมักจะบ่นว่าโอ้ยไม่มีเงินเก็บเลยใช้หมดรายได้ก็ไม่พอรายจ่ายถ้าบ่นอย่างนี้มันก็ไม่มีเงินเก็บหรอกครับผมสำหรับตัวผมนะครับผมจะสร้างเงื่อนไขในการใช้เงินนั่นก็คือผมจะไม่ใช้เหรียญเลยแม้แต่บาทเดียวนั่นเองนะครับผมจะใช้แต่แบงก์ต่างๆนะครับในกรณีที่ผมไปซื้อสินค้ามาก็ตามนะครับแล้วผมได้เงินทอนนะครับผมจะไม่เก็บไปใช้นะครับผมก็จะเก็บเหรียญนะครับมาหยอดกระปุกไว้นั่นเองนะครับเมื่อได้ปริมาณตามที่ต้องการนะครับผมก็จะไปแลกนะครับเอาเงินเข้าธนาคารแล้วก็กระจายเข้าสู่พอร์ตการลงทุนนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูนะครับขั้นตอนการเก็บเหรียญของผมง่ายๆนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมนี่ เมื่อผมนะครับ ใช้จ่ายในแต่ละวันนะครับผมก็จะใช้แบงก์ต่างๆนะครับอย่างที่บอกผมไม่ใช้เหรียญเพราะผมได้เหรียญจากเงินทอนมานะครับผมก็จะมีกระปุกน้อยๆของผมก็คือเจ้ากระปุกแบบนี้นะครับผมก็จะเก็บสะสมไว้เหรียญ5เหรียญ10ทุกอย่างนะครับผมไม่ใช้เหรียญพอผมได้100บาทนะครับผมก็จะมาห่อใส่ถุงไว้ถุงละ100บาทนะครับแล้วผมก็จะมีกระปุกเวกระปุกใหญ่แบบนี้ กระปุกเวกระปุกใหญ่แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อน จุ๊บ ผมก็จะห่อใส่ถุงไว้แบบนี้นะครับเหรียญต่างๆนะครับถุงละ100บาทนะครับและเดี๋ยวผมก็จะเตรียมนำไปแลกวันนี้ผมเพิ่งนับนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วในกระปุกนี้มีทั้งหมดนะครับ 3,500 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำไปแลกนะครับเป็นเงินสดนะครับแล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารแล้วก็กระจายเข้าสู่พอร์ตการลงทุนนั่นเองนะครับ ผมฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารนะครับผมการที่เราเก็บเงินไว้กับตัวหรือว่าเราไปฝากธนาคารนะครับดอกเบี้ยมันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์มันไม่มีทางที่เราจะไปเอาชนะ อัตราเงินเฟ้อนะครับที่ทางธนาคารตั้งไว้
Why you bully me?
3% ต่อปีนั่นเองนะครับเราไปฝาก ไว้อย่างนั้นผมว่ามันไม่เกิดประสิทธิผลนะครับเงินเรามีแต่ด้อยค่าด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับฉะนั้นส่วนตัวของผมนะครับผมก็จะลงทุนนะครับในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับรวมถึงคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับมันสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้มากมายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแน่นอนถึงเพื่อนๆนะครับจะมีเงินลงทุนไม่มากไม่มายนะครับแต่ก็สามารถเอาชนะอัตราเงินเฟ้อได้นั่นเองนะครับแต่ส่วนวิธีการนะครับที่เพื่อนๆจะลงทุนนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาหาความรู้เอานะครับผมตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Fanpage ก็ดีหรือจะเป็นในช่อง YouTube นะครับก็มีหลายๆช่องนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือในตลาดคริปโตเคอเรนซีก็มีให้เราได้รับชมมากมายนั่นเองเพื่อนๆก็ไปเลือกชมแล้วก็ไปเลือกศึกษากันดูนะครับฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องยอมเหนื่อยก่อนนะครับว่าการที่เราจะได้ความรู้มาเราต้องทุ่มเทเวลาในการศึกษาหาความรู้นะครับเมื่อเพื่อนๆมีความรู้นะครับแล้วเพื่อนๆลงไปลงทุนนะครับมันจะสร้างผลตอบแทนนะครับให้เพื่อนๆได้ในระยะยาวนะครับและเพื่อนๆก็จะไม่ต้องทำงานหนักหรือเหนื่อยอีกต่อไปเราต้องใช้ความรู้ความสามารถและความอดทนนะครับในการลงทุนนั่นเองนะครับผมอย่างมีวินัยนะครับแล้วก็มีแบบแผนนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับไม่ว่าการเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับรวมไปถึงการลงทุนนะครับเริ่มต้นที่ตัวคุณเองนะครับถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้หรือว่ารอระยะเวลาให้มันผ่านพ้นไปนะครับคุณก็ไม่ได้เริ่มลงมือทำสักทีนะครับในขณะที่คนอื่นนะครับลงมือทำก่อนหน้าคุณนะครับเขาประสบความสำเร็จหรือว่าเจออุปสรรคและพัฒนาตัวเองไปถึงไหนกันแล้วนะครับคุณต้องเริ่มนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ5 บาท 10 บาทเท่าไหร่เราก็เริ่มต้นเก็บอย่างมีวินัยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและผมอยากจะฝากนะผมมักจะพูดประโยคแบบนี้บ่อยๆนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงทุนนั่นหมายความว่าคุณมีความเสี่ยงมากกว่านั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีเงินแต่คุณไม่มีความรู้คุณก็จะหมดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้คุณไม่มีเงินคุณก็ใบ้แดกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้มีเงินแต่คุณไม่มีความกล้านะครับคุณก็ไม่เติบโตในชีวิตหรือการลงทุนนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับวิธีการง่ายๆของผมนะครับเราสามารถเริ่มต้นกับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเราไม่ต้องไปเริ่มต้นใหญ่อะไรมากมายนะครับเดี๋ยวมันจะทำยากแล้วเพื่อนๆก็จะท้อนะครับเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะครับด้วยเงินเก็บเพียงแค่เหรียญบาทนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือว่าอยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมสัญญาว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ